หลายๆ คนคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือ เรื่องของการเกษตรการออม การปลีกวิเวก การอยู่อย่างพอเพียง แต่ที่จริงแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่านั้นมาก เพราะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น คือ หลักการคิดที่นำไปสู่ความสำเร็จที่สามารถนำมาใช้ได้กับทุกๆ เรื่องในชีวิต ทั้งด้านการเรียน การใช้ชีวิต การทำงาน จนไปถึงการบริหารประเทศ เพื่อก่อให้เกิดความสมดุลเพื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข คิดอย่างพอเพียงคิดอย่างไร พอประมาณคือรู้จักสมดุล คือรู้จักตนเองว่าเก่งอะไร เรามีอะไรและรู้จักสิ่งที่ต้องทำอะไร วางตัวในสังคมอย่างไรและใช้ชีวิตอย่างไร มีเหตุผลคือการเห็นเหตุและผลที่จะตามมา เข้าใจและนำมาใช้ในการตัดสินใจได้มากกว่าการใช้อารมณ์ และมีภูมิคุ้มกัน คือการรู้จักความเสี่ยงและหาวิธีรับมือกับความเสี่ยงนั้นได้ แต่พอประมาณมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกัน ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เรานั้นไปสู่ความสำเร็จได้ หากทั้งหมดไม่ตั้งอยู่บนสองเงื่อนไขที่สำคัญมาก และจำเป็นต้องมี คือ ต้องมีความรู้ความชำนาญ ทักษะในการทำงาน และต้องมีคุณธรรม และรับผิดชอบต่อผู้อื่น สังคม และสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเรานำหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับการเรียน ก่อนอื่นต้องเริ่มต้นจากการมีความรู้เกี่ยวกับการเรียนก่อน ต้องรู้ว่าเรามาเรียนเพื่ออะไร มีประโยชน์และกฎระเบียบอย่างไร พอประมาณ เราต้องรู้ว่าเราแบ่งเวลาเหมาะสมแค่ไหนกับการเรียน หรือเราให้เวลากับการเล่นอย่างอื่นมากไปหรือเปล่า มีเหตุผล รู้ว่าเรานั้นเรียนเพื่ออะไร และได้อะไรจากการเรียน ไม่ทำอะไรตามใจตัวเอง แล้วถ้าเราไม่เรียนจะส่งผลเสียอะไรต่อตัวเองบ้าง มีภูมิคุ้มกัน รู้ว่าการที่เราไม่ตั้งใจเรียนนั้นเกิดมาจากสาเหตุอะไรบ้าง เราต้องรู้จักป้องกัน และไม่ไปทำอะไรที่ไม่ตั้งใจเรียน และที่สำคัญคือ คุณธรรม ต้องคำนึงด้วยเสมอว่าการเรียนของเรานั้นไม่ได้ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือไม่ จะเห็นได้ว่าเมื่อเรานำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับชีวิตประจำวันกับทุกสิ่งที่เราเลือก หรือทำก็จะสำเร็จได้และส่งผลดีทั้งตนเอง ครอบครัว และสังคม ดังนั้นการเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงหมายถึงหลักคิดเพื่อให้เราคิดได้ คิดเป็นและนำไปสู่การดำเนินชีวิตและแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างพอเหมาะ พอดีกับตัวเอง สังคม ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพราะคนพอเพียงคือ คนที่สามารถสร้างสมดุลในการดำเนินชีวิต และหมายถึงการที่มีความสุขอย่างแท้จริง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจึงเป็นคำตอบของชีวิตเรา แล้วก็เป็นคำตอบของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนด้วยเช่นกัน